สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา test ระบบนะครับ แล้วก็รีวิวการใช้งานนะครับของกล้องตัวนี้นะครับ เป็น Canon นะครับ IXUS แปดสิบ IS นะครับ ก็เป็น body สีชมพูนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ พอสมควรนะครับนะครับ แต่ว่าก็ยังถ่ายภาพได้สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งตำหนิไปว่านะครับ ว่ามีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับนะครับ ก็จะมีสายคล้องข้อมือนะครับ แล้วก็มีกระเป๋ากล้องนะครับ มีแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตแท้เลย แล้วก็จะมี Memory Card สองจิกนะครับ วิธีการเปิดกล้องนะครับ ก็เพื่อนๆก็มาเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ กล้องก็จะเปิดออกมานะครับ ก็จะให้ตั้งค่าวันที่นะครับ ถ้าเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปใหม่นะครับ ถ้าจะกดยกเลิกก็กดที่คำว่าเมนูได้เลยครับ ก็โหมดแรกจะเป็นโหมด auto นะครับ วิธีการถ่ายเพื่อนก็กดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องก็จะล็อกโฟกัสให้แบบนี้นะครับ แล้วกดย้ำลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ กล้องก็จะถ่ายให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ กดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็กด แล้วก็กดย้ำไปนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ กล้องก็จะถ่ายให้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ภาพที่สวยเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นกล้องที่ยิงแฟลชได้แรงถ่ายคนแบบผิวสวยๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็พามาดูที่การซูมเข้าซูมออกนะครับ ก็ปกติดีนะครับนะครับนะครับ ไม่ติดขัดใดๆนะครับ แล้วก็ตำหนิอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเราซูมเยอะๆนะครับ จะเห็นฝุ่นนะเพื่อนๆนะครับ จะมีฝุ่นนะครับ แต่ว่าถ้าซูมแบบไม่เยอะมากนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นฝุ่นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆถ่ายระยะปกติก็ถ่ายได้เลยนะครับ ไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ที่เขาเป็นตำหนินะครับ ก็ถัดมานะครับ ผมก็จะพาเข้าไปดูที่โหมดต่างๆนะครับ ที่คำว่าเซตตรงกลางได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนลงมานะครับ ก็สามารถเลื่อนมาทางด้านขวาได้ครับ ก็จะมีพวกโหมด manual นะครับ ในโหมด manual ก็จะสามารถตั้งค่าบวกลบชดเชยแสงได้นะครับ พวกการตั้งค่า เอ ดับเบิลยู บี นะครับ อันนี้ก็จะเจอที่โหมด Cloudy ด้วยนะครับ ก็ถ่ายได้ภาพสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้โหมดนี้ ลองแล้วก็แนบรูปภาพให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ก็จะได้โทนสีเหลืองๆอุ่นๆนะครับ ในโหมด Cloudy นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นโหมดแบบสีต่างๆอีกนะครับ แล้วก็มีโหมดฟิล์มด้วยนะครับ ถ้าเราเลื่อนมาที่โหมดนี้นะครับ เป็นโหมดฟิล์มนะครับนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าที่โหมด manual นะครับ แล้วก็จะเปิดแฟลชยิงแฟลชไว้ตลอดให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าแฟลชนั้นทำงานปกตินะครับนะครับ แฟลชก็ทำงานปกตินะครับ แล้วก็ถือว่าชาร์จได้เร็วเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แฟลชนะครับ ถัดมานะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากถ่ายรูปคนสวยๆก็แนะนำที่โหมดนี้เลยนะครับ เป็นโหมดถ่ายภาพบุคคลนะครับ นะครับ ก็จะมีพวกโหมดถ่ายเด็กถ่ายสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่โหมดอัตโนมัติไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ถัดมาก็จะพามาดูที่ การถ่ายวิดีโอนะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนตรงนี้ลงมาได้เลยนะครับ ก็จะเป็นโหมดถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ กดถ่ายได้เลยครับ กดตรงที่ถ่ายรูปนะครับ กล้องก็จะเริ่มบันทึกภาพให้นะครับ ในการบันทึกภาพก็ จะไม่สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ก็เป็นปกติของกล้องรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆ ที่การบันทึกวิดีโอจะไม่สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆถ่ายเสร็จแล้วนะครับ ก็ กดที่ปุ่ม ลั่นชัตเตอร์ได้เลยนะครับ กล้องก็จะบันทึกให้นะครับ ถัดมานะครับก็จะพามาดูที่ปุ่มเอาไว้ดูรูปภาพนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาสุดนี้เลยนะครับ จะเป็นการดูรูปภาพที่เราถ่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปถ่ายเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะแนบรูปภาพให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าได้ภาพประมาณไหนนะครับ นะครับ ก็ ถ้าจะกลับมาโหมดถ่ายรูปเราก็เลื่อนขึ้นไปให้สุดนะครับ ก็จะเป็นโหมดถ่ายรูปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการเข้าไปที่การตั้งค่าเมนูต่างๆนะครับ ก็จะมีพวกตั้งค่าความสว่างหน้าจอนะครับ พวกตั้งค่าวันที่นะครับ พวกวันที่ พวก format card พวกการตั้งค่าภาษาอะไรต่างๆ ก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ นะครับ ถ้าจะกลับมาโหมดถ่ายรูปก็แตะที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เบาๆก็ได้นะครับ นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเปิดปิดแฟลชถ่ายมาโครนะครับ ตั้งเวลาถ่ายครับ ลบรูปภาพนะครับ ปรับค่า ไอ เอส โอ นะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ พูดตรงไหนไม่ชัดเจน ให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูนะครับ หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน Google หรือว่าใน YouTube ก็ได้นะครับสำหรับผมก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ